สวัสดีค่ะ วันนี้แม่มดขอเชิญชวนแม่ๆทุกท่านทั่วประเทศเลยนะคะ มางานแม่ลูกที่ดีที่สุดกับงาน Amarin Baby and Kids เครือข่ายแม่ลูกที่ใหญ่ที่สุด เตรียมตัวช็อปแหลกเพื่อแม่และลูก ครบ ถูก และดี ได้ในงาน Amarin Baby and Kids Fair ครั้งที่ ยี่สิบสอง จัดยิ่งใหญ่กว่าทุกครั้ง ลดจัดหนัก ไม่มีกั๊ก สี่วันรวด ยกขบวนแบรนด์ดัง ดีลสุดโดน ยิ่งช็อปยิ่งคุ้ม ยิ่งได้รับสิทธิพิเศษเพียบ พร้อมกิจกรรมแสนสนุกสุดสร้างสรรค์ สุขใจคุณลูก ถูกใจคุณแม่ ในวันที่ แปดถึงสิบเอ็ด กันยายนนี้ที่ไบเทคบางนา Hall เก้าสิบแปด และ เก้าสิบเก้า ค่ะ ตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าถึง สองทุ่มของทุกวันค่ะ มาที่นี่ครบ จบที่เดียว มีทุกสิ่ง มีทุกอย่างที่คุณแม่ต้องการ ไม่ว่าจะเป็นคาร์ซีท เครื่องปั๊มนม คอกกั้นเด็ก ผ้าอ้อมสำเร็จรูป เสื้อผ้า ของเล่น หนังสือเสริมพัฒนาการ และสินค้าอื่นๆ มากมายกว่า สิบ ล้านรายการ พิเศษสุดได้รับส่วนลด on top จาก partner สุดปัง แอปพลิเคชัน Lazada ในการซื้อสินค้าภายในงาน พิเศษสุดๆ เฉพาะในงาน มีคุณแม่รับหิ้วสำหรับคุณแม่ที่อยู่ต่างจังหวัด ให้คุณแม่รับหิ้วพาช็อป ก็ได้ของครบ ส่งชัวร์เหมือนมาช็อปเองในงานเลยค่ะ
พบกับแมสคอตสุดน่ารักภายในงาน และของเล่นไม้จากแพนทอยฟรี ให้ลูกน้อยได้มาเสริมจินตนาการ มีกิจกรรมแข่งขันจักรยานขาไถ by คุซี่ และกิจกรรมฝึกทักษะการช่วยชีวิตหรือ ซี พี อาร์
สำหรับใครที่มีรถยนต์ส่วนตัวก็ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะที่นี่เขามีที่จอดรถรองรับกว่า สามพัน คัน หรือใครจะเดินทางด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส หรือรถเมล์ก็สะดวกค่ะ พบกันในงานวันที่ แปดถึงสิบเอ็ด กันยายนนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ